โอเค อันนี้เตอร์เล่นเป็นตัวอะไรเนี่ย
แล้วมันสีฟ้าเดินได้
หรอ
ใช่
แล้วทำไมเตอร์ถึงเป็นกล่องอะ
แล้วหามันออกได้
อ๋อ แอบอยู่ในกล่องเหรอ โอเค อันนี้คือ map อะไรลูก
แม่ เกิดจะด้วงแล้ว
map อะไร
เออแม่ แม่ ด้านด้านขอพอ
ในนี้มันคือเกมอะไรเนี่ยที่หนูเล่นด่านไหน
ที่หนูเล่นด่านที่แม่ ที่แม่ให้หนูว่าที่หนูนี่
เอาเก้าอี้มาเนี่ยเก้าอี้มา นั่งเลย นั่งลง ไหน ด่านอะไรเนี่ย อืม
ตับแต่ต้องมีที่ตัวที่สาเข้ามา
อืม ฮะ
มีตัวที่สาเข้ามา
มีตัวปีศาจเข้ามาเหรอ
มีสีแดงกับสีตัวนี้กับสี
อืม
กับสีตัว
มันมีสีส้มด้วย
อืม
จุด
ปีศาจอะนะ ปีศาจหลายสีเหรอ
นี้ หลายสี
เกมมาแล้ว
แต่อัน
ไม่ใช่เก้าสิบเก้าวันในป่าเหรอ พูดว่าไม่ใช่
มีเจ้าบูแม่มี
ไม่ใช่
เฮ้ย
เจ้าบู
มันน่ากลัวมากเลย
มีเจ้าบูอ่ะ
มัน
แมปอะไรนะ
แม่เออแม่เจ้าบู
ดาบู จะ
จับบู
แต่เจ้าดาบูสีฟ้าไงแม่
เหรอแมปเจ้าบูเหรอ
ใช่
นี่เขาทำอะไรอยู่อ่ะ
เขา
แล้วก็กินอาหาร
เขาตัด แต่เขาตัดอันนี้
ตัดตัดกำแพงอะนะ เพื่อที่จะให้คนออกไปอะช่วยคนเหรอหรือขังคนไว้
ใช่ เขายังไม่ได้ขาคง
อ๋อ
แต่แต่เขาอยู่ข้างบนนะ
อืม อะไรอยู่ข้างบน
ตอนนี้ไงแม่
อืมอืม แล้วเราต้องทำภารกิจอะไร
ต้องต้องทำแล้วเก็บตัก
ภารกิจอะไรอ่ะ
ภาษาเก็บต้องในแกะตัก
หืม เก็บของเหรอ
ใช่
นี่ไงมันเข้าไปแล้วน่ะ
นี่ตัวสีแดง
อืม
แต่มี
เราต้องจัดการมันเหรอ
ไม่ไม่ใช่
แล้วเราต้องทำยังไง
นี
ปีศาจมาเต็มเลยอ่ะ
่
อุ้ยปีศาจหลายชนิดเลยอ่ะ
เขา
อืมปีศาจหลายชนิดเลย มันบอกว่าอะไรเนี่ย
เขาบอกว่า
ฉันจะไปรับคนอื่นๆ
เขา
ไปรับคนอื่นๆมาแล้ว เริ่มภารกิจแล้วใช่ไหม
ใช่
นี่เรากำลังเดินไปไหน
จังจังเตน่ะ
เดินไปไหน
ไม่ได้เก็บ
เก็บของเหรอ ฟาร์มเหรอ
นี่ไง
อ๋อ อันนี้เอาไว้ทำอะไร
เอาไว้เก็บอันนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ก็
หนีหนีโอ้ยหนีเร็วอยู่นะ
แต่เราขอต้องแอบ
อ๋อคือเราต้องเล่นซ่อนแอบไอตัวปีศาจใช่ไหม
ใช่ ถ้าตัวลงมันมาเราต้องต้องแอบมันกล่อง
งั้นเตอร์ก็เดินแบบกล่อง เออกระดึบไปมันจะได้ไม่เห็น
นี่ แต่หนูมีอันนี้
อืม
เอาไว้แฉะ
เดี๋ยวมันก็โผล่มาอีกหรอกปีศาจ
แต่หนูล่นมาได้
อ๋อหนูรอดไม่ได้ใช่ไหมเมื่อกี้เตอร์หลบอย่างเร็วเลยอะ
ใช่
เตอร์หลบอย่างไวอะ
พี่แป้งอ่ะเขาเอาทุบเขาอ่ะตายเลย
อืม อืม
อย่างเก่ง
อืม เดินไปไหนจ้ากำลังเดินไปไหนเดิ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 น
แล้วนั่งสีเขียว
ฮะ
นั่งสีเขียวอ่ะ
สีเขียวทำไมอะ
ลิกกี้
ตัวปีศาจสีเขียวเหรอ
เอ้ยหันสีฟ้าขอโทษแอบ
แอบเร็ว
แอบแล้ว
เขาตัวดูอ่ะ ดูมันก็เป็นตัวสีฟ้าไง
มาแล้วไงบูมาแล้วไงเมื่อกี้ใช่ไหม
เล็กเกบัตเตอร์ทองแอบดูแล้ว
อืมเตอร์ซ่อนแอบอยู่
แต่บูมไปแล้ว
บูไปแล้วเหรอ
ใช่
แล้วถ้าเรากำลังบูกำลังค้นหาเราแล้วเราแบบ โอ้โหโอ้โห
สีเขียว
โหนไปไหนเนี่ย
ได้กันนะเห็น
เพื่อนโดนพบเต็มเลยอ่ะบัตเตอร์บัตเตอร์ยังแอบได้อยู่ เตอร์ยังรอดอยู่ สีเขียวอยู่นั่นไงเตอร์
ถ้าเรา
แอบเร็ว
สีเขียวมันตาบวมมันมองไม่เห็น
ใช่เหรอสีเขียวตามันปูดเหรอมันบวม
ใช่
อุ้ยมีหลายตัวเลยเนี่ย
เพื่อนโดน
มาเร็ว เราชุบชีวิตเพื่อนได้ไหมด่านเนี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะมันต้องใช้โลบาส
เตอร์ต้องรวบรวมชิ้นส่วนสีน้ำเงินกับสีม่วงตรงนี้หรือเปล่า ต้องไปรวบรวมชิ้นส่วนเนี่ยให้มันได้ยี่สิบห้าชิ้น ค้นหาในแมป ช่วยเพื่อนทำภารกิจเร็ว
ด่าช่วยไม่ได้
นี่ไงสีเหลืองเนี่ยเก็บเร็ว
ใช่ไหม
เออแล้วเราเอาไปไว้ไหน อุ้ยแอบค่อยกระดึบไป <laughs> รอบคอบรอบคอบ เอาไปไว้ไหนเราต้องเอาชิ้นส่วนนี้ไปไว้ตรงไหนเฮ้ยเพื่อนได้สิบห้าชิ้นแล้วนะ เล่นไปก่อนแอบเร็วมันอยู่ตรงนั้น
จะสามารถวิ่งหนี
วิ่งหนีวิ่งหนี เอาโคมไฟไปไว้ตรงไหนต้องเอาไปไว้ต้องเอาไปใส่ไว้ที่ไหนนี่หนูรู้ไหม
จ้ะ
โคมไฟเขาเรียกว่าอะไรโคมไฟไหมเพราะมันส่องสว่าง
และฝั่งพ่อหวานเป็น
เออช่วยเพื่อนทำภารกิจหน่อยครับ
ด่านหนูได้สองอัน
เยี่ยมมาก นี่ไงเอามารวบรวมไว้แล้ว สิบเจ็ดชิ้นแล้วเก่งมาก ช่วยเพื่อนรวบรวมเราจะได้จบภารกิจนี้
แต่ว่ามัน
ขอขึ้นตอนนี้มีถาตามมา
ปีศาจจะมาใช่ไหม
มันมีเยอะอะ
บิ
ยี่สิบห้าชิ้นไงแต่อันนี้เพื่อนรวบรวมได้สิบเจ็ดชิ้นแล้วนะเตอร์ช่วยเพื่อนรวบรวมเร็ว
หนึ่ง
มีตรงไหนอีกแล้วไปเก็บมาจะได้จับชนะไง จะได้ชนะเกมเฮ้ยเมื่อกี้แม่เห็นเหลืองๆตรงนั้นเตอร์ไปเก็บเร็ว
แม่ดูหนู
ในห้องนี้เฮ้ยเตอร์แอบเร็ว
เอาเข้าไปนี้ได้
อืมลาบูบู อืม
เนี่ยหนูเอง
เตอร์เมื่อกี้แม่เห็นชิ้นส่วนหลอดไฟอ่ะ
ตอนไหน
แอบอยู่เหรอหนูก็ใส่กล่องแล้วหนูก็เดินแบบกล่องเลย
ใช่
ออกไปลองออกไปดูออกได้ไหม สำรวจสำรวจปีศาจไปยัง
มัน
ไปแล้วในห้องสีม่วงเมื่อกี้แม่เห็นมีหลอดไฟอยู่บัตเตอร์เนี่ยในห้องนี้มีหลอดไฟอยู่สีเหลืองนั่นไงเก็บไปเออ ไปไปเอาเอ้ยเมื่อกี้สีเหลืองเตอร์เก็บเร็วเออสีม่วงตรงนั้นข้างล่างด้วย เก่งมากทำภารกิจเอ้ยค่อยหลีมากรอบคอบค่อยๆกระดึบไป นั่นไงสีเหลืองตรงนั้นน่ะเตอร์เห็นไหมดึบไปดึบไป <laughs> ค่อยๆไปค่อยๆไป
มาแล้ว
ไปเร็ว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  หนูรวบรวมมาได้กี่อันแล้ว
ได้สามอัน
เออสามอันใช่ไหมเฮ้ยเหลืออีกสี่อันเองวัตเตอร์ภารกิจก็จะสำเร็จแล้ว
ใช่
ตอนนี้เหลือหนูคนเดียวใน map ปะเนี่ย เพื่อนไปไหนกันหมด
แม่หนู
แอบแล้ว เกือบไปแล้ว โหเราแอบได้ทันนะ มันไปแล้วเตอร์ดูดิสำรวจรอบๆดิมันไปหรือยัง เราไปรวบรวมหลอดไฟมาเราจะได้ชนะ อยู่ตรงไหนบ้างนะเดี๋ยวแม่ช่วยดูว่าหลอดไฟอยู่ไหน ในห้องนั้นมีไหม หลอดไฟอยู่ไหนหลอดไฟอยู่ไหนตรงแถวนี้เราเก็บไปหมดแล้วหรือเปล่าเตอร์เก็บไปหมดแล้วหรือเปล่าแถวนี้
ได้เกมอาหารเสร็จเลย
อยู่ตรงไหนหลอดไฟทำภารกิจสำเร็จหรือเปล่า
เออแต่ แต่เพื่อนจะไม่ได้เอาเกมอ่ะ
เพื่อนหนูตายกันไปหมดแล้ว เพื่อนเตอร์ตายหมดแล้วเหลือเตอร์คนเดียวแล้ว อย่าพึ่งเราทำภารกิจให้สำเร็จรวบรวมหลอดไฟก่อน เร็ว
มันอยู่นี่
ไป
กับกับตอนนี้อันนี้
ปีศาจอะนะ
หนูเคยเล่นนะแม่
ค่อยๆไปดิ
แม่รู้ไหมว่าหนูเคยเล่นนะ
ในห้องเกมข้างบนมีหลอดไฟป่ะบัตเตอร์
แม่หนูเคยเล่น
ไม่มี
หาหลอดไฟนี่แม่เห็นสีเหลืองตรงนี้ไม่ใช่ไหม จ้ะ
ต้องไม่ใช่
ไหนหลอดไฟ ตายไหมบัตเตอร์ตายไหม
เอาใหม่
เออ
เอาละขึ้นใหม่
เออเดี๋ยวก่อนขอปิดนี่ก่อน